ครับ โจโฉพ่ายแพ้ยับเยินในศึกเซ็กเพ็กและแตกทัพหนีมาจนถึงทางหัวหยงเหตุการณ์ในตอนนี้ครับนับว่าเป็นช่วงท้ายสุดของศึกเซ็กเพ็กอันใหญ่ยิ่งแล้ว หลอกว้านจงผูกเรื่องได้อย่างสนุกสนานชวนติดตามมากเรียกได้ว่าศึกเซ็กเพ็กนี้เปิดฉากอย่างหัวหงตอนกลางมีเนื้อหาอุดมสมบูรณ์ประดุจดังท้องช้างส่วนช่วงท้ายก็จบอย่างหางพยัคฆ์ ตอนที่สามสิบขงเบ้งหมอดูแม่นแม่น เรียกได้ว่าศึกเซ็กเพ็กนี้เปิดฉากอย่างหัวหงตอนกลางมีเนื้อหาอุดมสมบูรณ์ประดุจดังท้องช้างส่วนช่วงท้ายก็จบอย่างหางพยัคฆ์ประทับใจผู้อ่านไปชั่วกาลนาน หลอกว้านจงบรรยายไว้ว่า แม้โจโฉจะแพ้จากศึกเซ็กเพ็กแล้วก็ตามแต่ใจยังไม่ยอมแพ้ในระหว่างทางที่ถอยกลับนั้นโจโฉทิ้งเรื่องขำขันไว้ชนรุ่นหลังหัวเราะติดติดกันถึงสามครั้ง ครั้งแรกครับที่ป่าออหลิมโจโฉหนีมาถึงป่าหัวหลิมแห่งนี้ก็นั่งหัวเราะกักกักว่า <laughs> เฮ้ย จิวยี่ช่างโง่เง่าเหลือเกินขงเบ้งก็เบาปัญญาทำไมไม่นำทหารมาดักซุ่มตรงนี้วะเนี่ยฮะ <laughs> หัวเราะยังไม่ทันขาดคำละครับเสียงกลองศึกก็ดังกระหึ่มขึ้นเปลวเพลิงพุ่งขึ้นฟ้าจูล่งก็นำทหารหมู่หนึ่งบุกตะลุยออกมาฆ่าทหารโจโฉจนกระจุยกระจายแตกหนีไม่เป็นท่า โจโฉพาทหารหนีกระเซาะกระเซิงมาถึงช่องแคบบนเขาโฮโลกกก็นั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้และหัวเราะขึ้นอีกว่า <laughs> อุ้ยกูอยากจะขำว่ะ <laughs> จิวยี่กับขงเบ้งโง่เหลือเกินทำไมไม่ซุ่มทหารไว้ตรงนี้ เวลานี้เองเตียวหุยก็นำทหารกล้าหมู่หนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่เบื้องหน้าไล่ฟันทหารโจโฉจนหงายท้องทั้งคนทั้งม้าทำให้โจโฉต้องแตกพ่ายหนีกระเซาะกระเซิงต่อไปอีก เนื้อเรื่องในตอนนี้แหละครับทำให้เราเห็นว่าแม้โจโฉจะฉลาดปราดเปรื่องสู้รบเก่งกาจเหนือคนทั่วไปแต่ในยามนั้นแหละครับโจโฉกลับตกอยู่ในกำมือของขงเบ้งทุกฝีก้าว สิ่งที่โจโฉเพิ่งคิดได้ขงเบ้งได้คิดไว้ล่วงหน้าแล้วสิ่งที่โจโฉเพิ่งคาดการได้ขงเบ้งได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วแสดงว่าขงเบ้งคิดแผนได้รอบคอบลึกซึ้งกว่าโจโฉแผนบางแผนโจโฉคาดคิดไม่ถึงเสียด้วยซ้ำไป ดังจากจะเห็นจากแผนการขั้นที่สามบนทางหัวหยงซึ่งทำให้โจโฉกลายเป็นตัวตลกอีกคำรบหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า ขณะที่กองทัพของโจโฉกำลังมุ่งหน้าไปตามทางเดินนั้นทหารก็เข้ามารายงานว่า โอ้ยโอ้เรียนท่านมหาอุปราช ข้างหน้ามีทางสองแพร่งไม่ทราบว่าจะเดินทางสายไหนดีขอรับ <laughs> เฮ้ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าให้เดินทางสายกลางจะดีที่สุด เฮ้ยก็ทางสายกลางมันไม่มีนะสิ มีแต่ซ้ายกับขวานะปะโถ โจโฉจึงตอบว่า ทางสายไหนใกล้กว่ากันวะเนี่ยฮะ ทหารตอบว่า ทางใหญ่ราบเรียบกว่าแต่ไกลกว่าทางเล็กห้าสิบกว่าลี้ส่วนทางเล็กนั้นไกลกว่าแต่ทางแคบอันตรายอีกทั้งเต็มไปด้วยหุบเหวเดินลำบากมาก โจโฉจึงส่งคนขึ้นไปดูลาดเลาบนเขาแล้วกลับมารายงานว่า เออรายงานท่านมหาอุปราชริมทางเล็กมีควันขโมงขึ้นอยู่เป็นหย่อมๆส่วนทางใหญ่เงียบสงบครับ โจโฉจึงสั่งให้ทหารเดินไปตามทางเล็กนายทหารก็พากันทัดทานว่า เอ้าท่านมหาอุปราชที่ใดมีควันแสดงว่าที่นั่นมีทหารเหตุใดจึงเลือกเดินทางสายนี้ล่ะขอรับเฮ้ย คนอะไรวะคนยิ่งกลัวตายอยู่เดี๋ยวปัด เดี๋ยวมันมากันกองใหญ่ละมึงเฮ้ยหนีไม่ทันล่ะ <laughs> โจโฉตอบว่า เฮ้ยในตำราพิชัยสงครามไม่ใช่กล่าวไว้ว่าในเท็จเป็นจริงในจริงเป็นเท็จเท็จเท็จโอ้โห โจโฉคิดมากชิบเพ่งเลยวะเฮ้ย ในเท็จเป็นจริงในจริงเป็นเท็จดอกหรือ ขงเบ้งเจ้าเล่ห์เพทุบายจึงใช้ทหารไปสุมไฟไว้ริมทางเพื่อหลอกให้เราไม่กล้าเดินทางสายนี้จากนั้นก็ซุ่มทหารไว้ที่ทางสายใหญ่คราวเนี้ยข้าไม่ยอมตกหลุมพรางของเขาอีกแล้ว <laughs> อี เดินไปไม่กี่ลี้ละครับโจโฉก็หัวเราะกักกักอยู่บนหลังม้าอีกเหล่าทหารก็ถามว่า <laughs> เอ้าท่านมหาอุปราชขำหาสิแตกอันใดเราฮะเฮ้ยขำอยู่นั่นแหละข้าก็กลัวตายเฮ้ยท่านมหาอุปราชขำอีกแล้วไอ้เราก็ตกใจหมดนึกกันมากันโถ่เอ้ยใจหายใจคว่ำเฮ้ย โจโฉตอบว่า ใครๆก็พูดว่าจิวยี่กับขงเบ้งเฉลียวฉลาดเจ้าเล่ห์แสนกลตามความเห็นของข้าพเจ้า พวกเขาก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละเฮ้ย ถ้าหากพวกเขานำทหารสักกองหนึ่งมาซุ่มอยู่ที่นี่พวกเราคงถูกจับเป็นจนหมดสิ้นว่าไหมเล่า <laughs> เฮ้ยจะไปหาภาษาอะไรกับขงเบ้งกับจิวยี่ปะโถเอ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำแล้วครับเสียงระเบิดก็ดังตูมขึ้นทหารห้าร้อยนายปรากฏตัวอยู่สองข้างทาง ผู้ที่ยืนอยู่หน้าสุดคือกวนอูนายทหารผู้ถือง้าวมังกรเขียวขี่ม้าเซ็กเทานั่นเอง เวลานี้แหละครับโจโฉหัวเราะไม่ออกอีกแล้วได้แต่เดินเข้าไปขอร้องกวนอูเสียงละห้อย เนื้อเรื่องในตอนนี้ล่ะครับหลอกว่านจงแต่งขึ้นเองความจริงในพงศาวดารบันทึกไว้ว่าเหตุที่โจโฉเสียหายยับเยินจากการเดินทางสายเล็กๆนั้นเนื่องจากทางสายเล็กเต็มไปด้วยดินโคลนเดินผ่านไม่ได้ทหารส่วนหนึ่งถูกคนและม้าเหยียบตายจมลงไปในดินอีกทั้งถูกทหารของเล่าปีและจิวยี่ตามล่าทั้งทางบกและทางน้ำเรื่องไม่ได้เป็นไปตามที่หลอกกวนจงบรรยายไว้ขงเบ้งไม่ได้ซุ่มทหารไว้มากมายหลายด่าน ส่วนการที่ผู้เขียนเขียนถึงกวนอูปล่อยโจโฉไปในด่านสุดท้ายนั้นผู้เขียนก็คงจะจงใจสร้างกวนอูให้เป็นคนดีมีคุณธรรมตามอุดมคตินั่นเองล่ะครับ ครับแม้ว่าหลอกกวนจงจะแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเองแต่การซุ่มทหารก็ดำเนินไปตามหลักการพิชัยสงครามที่ว่า ในจริงเป็นเท็จในเท็จเป็นจริงในจริงเป็นจริงในเท็จเป็นจริง การวางกลตามหลักเป็นจริงนั้นมีหลักอยู่ว่า ต้องทำให้ข้าศึกสงสัยความเป็นจริงที่เกิดขึ้นโดยคิดว่าสิ่งไม่จริงกล่าวคือจงใจแสดงความจริงให้ข้าศึกเห็นเด่นชัด จนข้าศึกคิดว่าเราหลอกเขาอย่างเช่นโจโฉเห็นริมทางหัวหยงมีควันพุ่งขโมงเป็นหย่อมๆก็คิดว่าขงเบ้งวางกลหลอกตนดังนั้นจึงเลือกเดินทางเล็กในที่สุดก็ติดกับขงเบ้งจนได้ ครับจะเห็นได้ว่ากลยุทธ์ต่างๆที่นำมาใช้ในการทำศึกนั้นล่ะครับพลิกแพลงหลากหลายไปตามสภาพปมเงื่อนอยู่ที่ว่าต้องเข้าใจลักษณะความคิดการตัดสินใจความสามารถในการแก้ปัญหาของฝ่ายข้าศึกหากเข้าใจข้าศึกยิ่งมากยิ่งถ่องแท้การใช้แผนวางกลก็จะยิ่งลึกซึ้งและได้ผลขงเบ้งสามารถเป็นหมอดูแม่นๆได้ก็เพราะว่าเขาไม่เพียงแต่พยากรณ์ดินฟ้าอากาศได้อย่างแม่นยำเท่านั้นแหละครับแต่ยังรู้จักดูตัวเองและเดาใจโจโฉได้อย่างถูกต้อง ในที่สุดก็คว้าชัยไปอย่างสบายๆแต่ ขงเบ้งไม่ใช่พระเอกนะครับพระเอกคือ นี่จำชื่อไม่ได้ ครับเราก็ได้ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายน้าอำก็ขอถือโอกาสนี้ร่ำลาพี่น้องที่รักเอาไว้ด้วยเวลาแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันขอความสุขความเจริญทั้งหลายและจตุรพิธพรชัยทั้งสี่มีอายุวนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจงมีแด่ท่านผู้ฟังที่รักทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ขอบคุณและ สวัสดีครับ